อิตภาพไป ขึ้นกองฟ้อนบุญนะ เขาก็ย่อลงพามขึ้น ใส่ ซึ่งลักษกรแห่งพามเท่า แล้วจึงไปอาราธนาพระมหาเถระเจ้าเพิ่นก็ว่าเจ็บขา ไปไหว้ พระสังฆราชัง เพิ่นก็ว่าเจ็บท้อง ก็เลยไปไหว้เจ้าหัวมอมพี่น้องทั้งสัมผัสบ่มาก ก็เลยไปได้หลวงตาที่สูงสูงโกโบกับตัวหน่อยหัวโปกโปกก็มาแลนตามหลัง มาสวดกุศลาเราก็สวดบ่ไปบ่มานั่งขยับกายเฮ็ดยุบขยุมขยาว เป็นดังเสียงนกกลมและนกเป่าหลวงตาเท่าเสียงเล่าแห่งบอดี สวดกุศลากรณี ทั้งยถาสัพพิติโยตัวเดียวเราก็บ่ได้ มาได้แต่ไม้ขวัญเท่าน้อยๆต่อต่อยตี ลงว่าเนอ ว่าเนอ มาแต่มาหน่อยเห็นหนังโยมกับฝ้าวได้ไปอย่างเงี้ย โอ้ยขนอยบ่อยากไป ย่านผีสะพาน เจ้าจะได้ลงกองถูกกอกท่า เจ้าจึงสักกะโยงกะย่านขึ้นเมื่อเมืองฟ้าเดลงเด้อ เจ้าก็จงก้มหน้าต่ออเวจีเดลงเด้อเมียมันจะมีลุงกูนี่มาตายในที่บ่ชอบบ่ประกอบโดยเหตุของธรรมมันบ่ยำคำเมลุง กูนี่สอนสั่งไว้ยามมือเศร้ามันก็แล่นแล่นไปเหี่ยเก่าบ้าวบานไตมาท่าน้ำมันจันยามกลางวันมันก็แล่นแล่นไปเหี่ยเก่าบ้าวบานเหนือมาท่าเข่าหมิ่นมันก็เฮ็ดเบตีเวนเจน ดินดันนะโมสายทงและนา ถ้าเปตว่าเมื่อนั้นบันคนทั้งหลายเขาจึงย่อทวนไฟเข้าไปจูดลังคนแลนผุดหลุดเอาไม้เข้ามาแทงลังคนแปงกดกมเมียนกระดูก ลังคนน่ะเดินคู่กันเมื่อตาเมื่อเยี่ยมาเหล่าฝูงผู้เฒ่าเขาจึงเว้ากันว่า โยอาจจะพ้นโต ดูล่าเจ้าเฮาทั้งหลายเออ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 เฮามาเศร้าเผาเฒ่าผีพายผีตายหลวงเฒ่าแก่มึงนี่เออเออมัวตัวมาตั้งแต่เศร้าเฒ่าคำมาจนว่าสายมาแต่แพนแต่งาย จนว่าคอยสิคำ ท่านเผาแล้วก็พร้อมพำกันเมื่อขึ้นผู้หน่วยสูงสูง สูงสูง สูงสูงก็ลองเล่า ขึ้นบ้านเก่าเศร้ามีแหงล่างก้อนแปงเสียงโอล้อเอเล่ห้องไห้ล่างก้อนตองต่อไม่ที่ว่าเจ็บแข้งและเจ็บขาล่างก้อนตองคันแท้หน้าที่ว่าเจ็บขาและเจ็บแข้งล่างก้อนแยะแยงแย่แยะ แยงแย่แย่แยงตีนเมื่อสุธานามสาเกตเก้าโกสีมวนบุรีเก้าจ่าเสียงหายมือซ้ายถือหยาคากมือขวาถือทวนตาดปัดกวดแถวแล้วเราขึ้นมานำมาฆ่าถึงบ้านขึ้นสู่หานเงื่อนตนขนควายหาต้ม ไข่ กล้วยอ้อยใส่ผ้าขวัญมีตั้งหัวมันและหัวเผือกเลือกเอาได้มันงอจนโจ มาเข้าสอมแต่งไว้ล้อมเลี้ยนผ้ามีตังกะกุลาไก่ผู แต่งใส่ตกตัวล้วยเลิศแล้วเรากองแก้วใส่ผ้าขวานสรรพสารมีหลายหลากหาได้มากควรมาแต่งใส่ผ้าไว้ทั้งเสือตั้งแม่นเมื่อยามดีมีสีใสอยู่บ่เศร้าจึงไปอาราธนาอาจารย์เจ้า ห่วยไม่ขาดระบบ อาราธนาอาจารย์เจ้าผู้สะอาดมานั่งสาเชิญขวานวันสีสีมือนี้แม่นมือสารวันนี้แม่นวันดีวันเศรษฐี อมุตโช ปสิทธิโยความละขาดนาง คอยผู้ตายก็จะได้มาสู่คอยผู้ปูก็จะได้มาหาตามภาษาคอยผู้เฒ่าผู้สร้างเว้าเชาเราเรินขวานว่ามาพลันยาสา เชิญเอากวนอ่อนลา สาลกาน้อยอ่อนอ่อน เชิญเอากวนท่านเท่าพนางลายเท้ามาว่ามาเยอะขวัญแข่งให้มาชมแข่งอยู่ลีลาลีลา ขวัญขาให้มาชมขาอยู่ลีลาลีลา ขวัญเที่ยวกลางคืน อยู่นำนำนะขวัญเที่ยวกลางคำอยู่เหนือเหนือก้อยมาสาเมื่อนี้วันนี้ว่า มาเดิง ควันเเอ๋ย คันมันกวนเจ้าบ่มาฮอดเดือนสามแดดก็สิจีเจ้าแล้วกันเอ
ใส่ละขันสมภารอยู่ใส่ ขันสมภารไปหอดใส่น้อ
๋ย คันมันกวนบ่มาจึงฮอดเดือนสี่แดดก็สิฆ่าเจ้าแล้วควันเอ๋ยคันมันกวนเจ้าบ่มาฮอดเดือนห้า เมษายนต้นปีใหม่ แสงพระอาทิตย์เปิดแห่งใหม่แมงขี้ไห่แห่งที่ตอมเจ้าแล้วได้ยินแต่นกคำห้องขี่กลางสังกา เขาก็ชวนกันเมื่อนอน สิงาความแม่นกวยความ ว่าโอ้ น้อง มาได้ยินแต่กาเว้าห้องหัวนาบว่าโต เวย โต เวย โตเวยโตเวย ห้องแล้วหำนะตะวันตำตะวันคำคอยคอยมันควรน้อยให้เต่ามา ว่า มาเด้อ ควันเอ๋ยคันแม่นควันเจ้าบ่มาฮอดเดือนหกฝนสิตกลงมาอยู่จีจนจีจนควันเจ้านี่จากสิไปเที่ยวซ่อน สายข้างเฮือนใต้ปอง ลอ ผู้ใด เด น้อง ไผสิมาขันเข้าให้เกียก่อนป้อนใส่มือว่า มาเด้อ ควันเอ๋ยมาอยู่เฮือนเสาแก่นมาอยู่แทนสนานเทียงมาอยู่เตียงเก้าลานมีทั้งศาสตร์ผืนกวางผู้นอนนอนหนุนเหนือลายซ่อนเสือ ปักกีเปือหัวแดงมีทั้งไหมคำแดงประดับแก้วลายเลิศแล้วดูดี มีสีใสอยู่บ่เศร้า อยู่ทางเจ้านางนอนกินว่า มาเด้อ ควันเอ๋ย